สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พอดีว่ามีออเดอร์นะคะ แล้วก็จะต้องทำไปขายค่ะ ก็เลยถือโอกาสอัดคลิปได้นะคะ ซึ่งคลิปในการอัดครั้งนี้นะคะ อาจจะได้ในบางขั้นตอนนะคะ อันนี้ก็คือการเตรียม ก่อนเริ่มทำขนมปังนะคะ ก็จะเตรียมถ้วยนะคะ เป็นถ้วยไซส์ 8 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ฟอยล์นะคะ เบอร์ 3220 สำหรับน้ำหนักของโดนะคะ ที่ต้องแบ่งนะคะ คือชิ้นละ 35 กรัมเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัดแบ่งชั่งน้ำหนัก แล้วก็คลึงโดให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ ไม่ต้องกลมมากนะคะ ในขั้นแรก ขั้นตอนการตัดแบ่งตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ว่าเสียเวลามากเลยนะคะ <laughs> ซึ่งถ้าคนที่ต้องการทำเป็นธุรกิจจริงๆนะคะ เขาจะใช้เป็นเครื่องแบ่งแป้งปั้นกลมค่ะ เครื่องละ 75,000 บาทขึ้นไปนะ แต่เร็วมากๆค่ะ อยากได้เหมือนกันแต่ว่าไม่สามารถ นะคะ พอแบ่งแป้งเนี่ย จะเรียงลำดับเอาไว้แล้วนะคะ ว่าก้อนไหนคือก้อนแรกนะคะ แล้วก็ใช้พลาสติกคลุมไว้ค่ะ ไม่ให้เขาโดนอากาศมาก อันนี้ก็เอาถ้วยมาเตรียมรอไว้แล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะคลึงแป้งวางลงไปในถ้วยเลย อันนี้คือโดก้อนแรกนะคะ เราก็จะหยิบมาคลึงก่อนเป็นก้อนแรกเลย ที่ถูมือเนี่ยนะคะ ก็คือเอาเนยที่เป็นเนยใช้ในการทำขนมของเราเนี่ยค่ะ มาถูมือนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดหนึบหนับมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็เก็บรูนะคะ ถ้ามันมีรูเล็กรูน้อยก็พยายามหยิกหยิกรวบรวบ ให้เขาเป็นไม่มีรูโผล่ขึ้นมานะคะ เมื่อเราจัดการกับโดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปวางในถ้วยได้เลย โดยวางไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็กดเพื่อให้โดเนี่ยแนบไปกับก้นถ้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ดำเนินการทำต่อไปก้อนที่ 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ารู้สึกหนึบหนับมือมากนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใช้เนยสดมาทามือได้นะ การคลึงแป้งก็เน้นด้วยนะคะ ว่าเราต้องออกแรงบ้างนะคะ ไม่ใช่คลึงแล้วก็ให้แป้งมันกลิ้งเฉยๆนะคะ และย้ำนะคะว่าเวลาที่หยิบแป้งก้อนถัดไปก็ควรจะเป็นแป้งที่เราเรียงลำดับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่พยายามกดแป้งนี่นะคะ คือการไล่ลมอีกช่องทางนึง <laughs> หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ กดเพื่อให้ลมมันออกนะคะ แล้วก็ถึงจะเริ่มคลึงแป้ง เนี่ยค่ะ แล้วก็งอนิ้วด้วยสังเกตนะคะ จะมีงอนิ้วโป้งเข้าไปนิดนึงเพื่อเป็นตัวก้านคลึง นะคะ ให้แป้งเนี่ยตึงขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการพักโดนะคะ ให้ได้ประมาณ 1 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงครึ่ง เพื่อให้เขาเนี่ยปูดขึ้นมาเลยขอบของถ้วยนะคะ ประมาณ 1 เซนนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมวอร์มเตาด้วยนะคะ โดยที่อุณหภูมินะคะ เตาที่ใช้อยู่เนี่ยมันเป็นเตาแยกไฟบนล่างนะคะ ก็จะ ไฟบนเนี่ยจะประมาณ 170 ไฟล่างนี่ 190 ถึง 200 องศาเลยค่ะ เนื่องจากว่าเตาเนี้ยไฟล่างมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ก็เลยต้องดันความร้อนให้สูงขึ้นนะคะ และต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปในการนำขนมปังเข้าเตาอบนี้นะคะ ไม่ได้อัดในส่วนของขนมปังที่ทำหน้าหมูหยองหรือไก่หยองมายองเนสค่ะ <laughs> เป็นหน้าขนมปังสิงโตนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่วิธีการนำเข้าก็ เหมือนกันไม่มีอะไรนะคะ เมื่ออบเสร็จแล้วนะคะ เราก็พัก ขนมปังของเราให้เย็นตัวก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำหมูหยองหรือไก่หยองนะคะ แล้วก็มายองเนสนะคะ มาเตรียมไว้เลย นี่คือขั้นตอนในการประกอบนะคะ เป็นวิธีการของป้าเองนะ ไม่ได้เป็นวิธีการที่ไม่รู้จะถูกหลักการอะไรมากมายแค่ไหนนะคะ ลอง เอาไปทำดูค่ะ อันนี้ก็เอาขนมปังมาวางรอไว้นะ แล้วก็ นี่เห็นไหมคะ สวยเลยนะคะ แล้วก็ใช้มายองเนสใส่ถุงบีบค่ะ หัวบีบเบอร์อะไรก็ได้ค่ะ ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็บีบวนวนวนเป็นก้นหอยแบบนี้นะคะ ทั้งนี้วิธีการแบบนี้คือป้าคิดว่ามันน่าจะช่วยให้หมูหยองเนี่ยติดทั่วนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองมายองเนสมากจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็นำหมูหยองนะคะ มาโรยให้ทั่วนะคะ บนหน้าขนมปังของเรานะคะ หมูหยองก็จะติดกับมายองเนสแล้วก็อยู่นิ่งๆบนหน้าขนมปังของเราแล้วนะคะ บอกตรงๆนะคะ วิธีการนี้มันเลอะเทอะไปหมดเลยค่ะสำหรับป้านะคะ <laughs> แต่เดี๋ยวก็คงได้มีการหาวิธีในการพัฒนาวิธีการทำให้มันดีกว่านี้นะคะ พัฒนาไปแล้วอย่างหนึ่งก็คือตัวหน้าหมูหยองเนี่ยนะคะ เราควรจะควบคุมวิธีน้ำหนักของการใช้นะคะ ก็คือจะทำการชั่งก่อน สมมุติว่าอยากจะใช้อยู่ที่ 20 กรัมนะคะ เราก็นำหมูหยองไปชั่ง 20 กรัม แล้วมา ใช้ให้หมดนะคะ ต่อ 1 ก้อนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ทุนที่แน่นอน แต่ในคลิปนี้นะคะ เป็นการทำครั้งแรกๆนะคะ ก็ใช้วิธีเอามาเทลงไปในภาชนะแล้วก็โรยอะไรตรงเนี้ยตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ วิธีถัดไปที่ทำแบบเร็วๆหน่อยนะคะ ก็คือบีบแบบนี้วางข้างนอกแล้วบีบมือไป ทำไปสัก 3-4 ก้อน แล้วก็แปะหน้าหมูหยองหรือไก่หยองสักรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองประยุกต์ดูนะคะ เมื่อประกอบร่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตกแต่งเพิ่มเติมให้ดูสวยงามนะคะ โดยการบีบมายองเนสตกแต่งด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเข้าอบนะคะ โดย เปิดถ้าใครสามารถบังคับฟังก์ชันของเตาอบให้เป็นไฟบนอย่างเดียวได้ก็จะดีมากเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราอบไม่นานนะคะ ในที่นี้นะคะ ก็จะนำเข้าอบไปอีกประมาณ 5-8 นาทีค่ะ วิธีการเช็คว่าได้เอาออกมาได้หรือยังก็คือ มายองเนสที่เราบีบด้านบนนะคะ มีลักษณะใส นะคะ ไม่เป็นขาวขุ่นแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถนำออกมาได้แล้ว ภาพนี้คือกำลังจะเตรียมนำเข้าอบอีก 5-8 นาทีเพื่อให้มายองเนสใสขึ้นนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้อบเนาะ ทีนี้ถ้าอบเสร็จแล้วเนี่ยข้อดีของวิธีการที่ทำอันนี้นะคะ คือหมูหยองเนี่ยจะไม่กรอบมากนะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าเวลาทานไปเนี่ยยังรู้สึกว่าเป็นหมูหยองนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยก็อร่อยดีนะอีกวิธีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะลองทำกันดูนะคะ